เอาไปเดี๋ยว
เอาแล้ว
เอายัง
เป็นไงโอมเยี่ยมไหม อ่าเยี่ยมเยี่ยม
สวัสดีครับผม วันนี้เขาชื่อร้านอะไรนะ
ย่างเนยสุราษฎร์
ย่างเนยสุราษฎร์ครับ
เดี๋ยวจะพาไปรีวิวร้านเพลิน
หัวละ สองร้อยสิบเก้าบาท
อย่า
เขาบริจาครีวิวดอกรีวิวเอง
<laughs> นี่ค่ะ
นานๆได้กินนะครับผมกินทุเรียนหลายเป็นเบาหวานแล้วนะ ก็เลยมากินย่างเนยครับ
<laughs> นี
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
่ฟดโบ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 
เบื้องอันนี้พี่น้อง
เปิดฝาให้หน่อย เอาดูกุ้งย่างกุ้ง โอ้โห อันนี้จะเป็นหม้อแจ่วฮ้อน
นี่ผมจะกินตัวนี้ผมชอบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย พริกหยวกใหญ่ๆเห็นไหม นี่แป๊บนึงนะครับ โอ้ เราต้องให้ตัวนี้มันสุกก่อน นี่ครับเขาเรียกว่าย่างเนยมันจะมีเนยตัวนี้
อ๋อ ได้เนยมาต้องใส่เพิ่มเนยเหรอ
ไม่เราก็ไปเอาเองตรงนู้นไง
เหรอ เอ้ยไม่ใช่เนาะลืมไปเลย อุ้ยฉันยังไม่กินเลย ฉันเป็นคนถ่ายอ่ะ เธอถ่ายให้ฉันหน่อย
เออถ่ายไว้ก่อน เดี๋ยวก็จะกินให้ดู มีหน้าที่ถ่ายก็ถ่ายไปอย่าพูดมาก
ก็หิวไง
เดี๋ยวก็ไม่ต้องกิน
ทำหน้าที่ก่อนโอม
ทำหน้าที่ก่อน
<laughs>
ถือกล้องให้ก่อนเข้าใจไหม อร่อยครับตอนนี้จะเป็นเนื้อวัวนะครับเป็นเนื้อวัวแบบ
โอเค
ใช่ไหมครับ พี่ขวัญใช่เนื้อวัวไหมเนี่ย
อ๋อโอเค
เหรอ
อ่ะ อันนี้จิ้มจุ่ม
นี่เป็นเนื้องัว
อ๋อมีเด็กเสิร์ฟ
มันเป็นเนื้องัวครับหาเป็นหลาย รัวงัวหรือหมูนะ
บรรยากาศร้านก็โคตร work เลยนะคะทุกคน
ครับ ต้องกินทั้งสี่เด้ นี่ จุ่มมาต้องแบบ มันนี่
อ๋อ
ตาฉันแล้วบรรดาพี่น้องแล้ว อืม
โอ้ยมันฟง ได้ฉันแล้วขออนุญาตนะคะทุกคน เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ เอาน้ำจิ้มผสมรวมๆ ชอบกินกระเทียมพริกกระเทียม น้ำจิ้มสุกี้ยั่วๆจ้า
ห่อนเท่าเลย
อ๋อ อร่อย มากมาก เฮียแตก
เนื้อแตกครับ อืม มากกว่าพี่กันเนี่ย
พริกอะไรอ่ะ
อันนี้เนื้อของว่าแบบค่อยกินตรงตีก่อน อันนี้แก้วห้อนโมโหว่ากินทางไหนเด้อน้ำจิ้มมันไม่รู้ว่าจะเป็นแบบใดน้ำจิ้ม
เป็นไง
ก็สูตรน้ำจิ้มนี่ครับ
อันนี้น้ำจิ้มอย่างแก้วฮ้อน
อันนี้น้ำจิ้มแก้วห้อน เป็นบ้านเขา
โอ้คุ้มค่ะ อิ่มแล้วเท่าไหร่นะสองร้อยสิบเก้า
สองร้อยสิบเก้าบาท
คุ้มมากเลยอ่ะ
กินได้ถึงตีห้าครับ ร้านก็บอกครับ คนไทยอยากน้ำผมเลยเนี่ย
กำลังจีแสบมันกับมาใส่ถ่ายคลิป เปลี่ยนกันมะ โอ้ย
บอกเลยสุดยอด แล้วที่เด็ดเราอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย อืม ที่เด็ดเรามันคืออันนี้ นี่ครับ ไม่ต้องสุกมาก มันจะออกแดงๆนะครับ อร่อย อ่านี่เนื้องัว นี่แต่มันสุกเป็นแบบ
เออ
มันโค้งส่วนๆนะ โอเคแต่ว่าแซ่บ ค่อยเจอกันใหม่ครับผม เอาคลิปกินมาฝากแบบ แซ่บนึงนะแต่ผู้ดีมั้ง ค่าเจ้า เอาคลิปกินมาฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับผมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ช่องโจ้โลกจำนะครับสวัสดีครับ